โทรศัพท์ดูอะไรได้บ้างไหม
ว้า
ป๊าป๊าไม่กินเหรอเนี่ยเอามาจากเย็นๆแล้วเนี่ย
ดู
คนดูเยอะเหมือนกันนะนี่สวัสดีครับทุกคน
ฮะเอาไหม
สวัสดีครับ วันนี้ สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผม
เป็นเจลเหรอ
อืม
เจลเหรอ ไม่ได้ตัวไม่ได้ทำเจลนะ
ไม่ตัวโอเคเลย
สุขสันต์วันเกิดนะครับอ๋อขอบคุณครับผมพี่นุ่นสวัสดีครับ Happy Birthday อ๋อ Happy Birthday ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิด ก็เลยมา ไลฟ์นิดหน่อย <laughs> เพราะว่าแบบจัดงานวันเกิดไปได้เอากล้ามานี่มา ลูกสาวมาหา นี่ กล้าดูนู่น
มานั่งกินตรงนี้ก็ได้เลย
เห็นไหม หนูเห็นไหม
เนี่ยสปาเกตตี้ก็มีสปาเกตตี้มาเลยน่ะ อ้วนสปาเกตตี้เอาเนี่ยกระดาษเช็ดชู่ก็มีใช้เช็ด
วันเกิดก็เลยมาไลฟ์เฉยๆไม่มีอะไรมาก
อินเดีย
มีความสุขมากๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ส่งของขวัญมาให้นะครับผม นี่ผมนั่งอยู่ <laughs> ข้างในกล่องที่เปิดออกมาแล้ว อะไรลูก
อ๋อ
อืม
เออ
เนี่ย
น่ารักที่สุดขอบคุณครับ
บอกว่าแฟนคลับทำเสื้อให้ด้วยไง20 ปี
อ๋ออันนี้นะครับผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็แฟนคลับทำนะให้นะครับผมเนื่องในวันเกิดครบรอบ21ปีของผมนะครับผม แมวพี่หมาครับไม่ใช่แมวครับหมาน้องคือหมานะครับน้องไม่ใช่แมว ใจเย็น
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
อ๋อมันจะออก
ซิกาเลต
ช้ากว่าหน่อยเหมือนกัน
น้องซิกาเลต
น้องมีไอจีด้วยนะ
น้องมีไอจีด้วยนะทุกคน ลองไปตามน้องดูได้นะ น้อง Happy Birthday ผมได้แหละ ใช่ไหม ใช่ไหมไอหมาน้อย
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ที่ว่าซื้อที่ว่าที่ซื้อ
น่ารักมากเจ้าหมาน้อยเหมือนแมวเลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถามดีว่า YouTube อยากให้ทำกับกาหรือเปล่า
ทุกคนYouTube ต่อไปเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรครับแล้วก็อยากให้แบบไอ้รายการ ใน YouTube ที่ชื่อว่ารักนะครับเพื่อนเนี่ยอยากให้เอาใครมาออก คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนอยากให้ใครมาออกบ้าง สวัสดีฉันรักคุณอ๋อสวัสดีสุขสันต์วันเกิดค่ะ แบงค์ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ปิงสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยครับ คิดถึงนะครับอ๋อขอบคุณครับคิดถึงเหมือนกันครับไม่เจอกันเลยพี่โจ ว่างๆก็ เจอได้นะครับ เจอได้ที่พูดเหมือนแบบ ใส่เดียวไงใส่เดียว <laughs> ชิมอนก็น่าสนใจ นะ เตรียมตัวไว้นะครับคุณม่อนครับฝาก อันโพสนี้ไปถึงคุณม่อนด้วยนะครับผม ยังไงก็ มาออก YouTube ผมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเติบโตไปด้วยกันครับเติบโตไม่ใช่เติบตัว <laughs> เติบโตไปด้วยกันนะครับ เอาก้านอนหมดสภาพเลย ดูทุกคนดูมันนอน ดู มันนอน <laughs> นอนอืด <laughs> กินข้าวเสร็จก็เหมือน ไม่ไหวแล้วขอนอนก่อน เอาพี่เตมาโอ้ยไม่รู้พี่เตว่างหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้พี่เตว่างหรือเปล่า ช่วงนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะแม่งผมอยากทำอะไรเยอะมากเลยเว้ยแต่มันแบบติดที่แบบโควิดไงทุกคนแบบช่วงเนี้ย คือถ้ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประเทศเรามันดีขึ้นนิดนึงอะนะ <laughs> คือสักนิดนึงอะถ้าทุกคนได้รับวัคซีนครบกันทุกคนแล้วเงี้ยมันก็น่าแบบสนใจ นะครับผมที่จะเติบโตไปด้วยกันนะครับผมว่า
ไป
เราจะผ่านไปด้วยกันครับในสถานการณ์เลวร้ายแบบนี้นะครับ คน ผมว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ นะครับ เมื่อกี้มัน สวัสดีครับ <laughs> ใครอ่ะคุณมีนพูดถูกใจจริงๆเลย <laughs> พี่เด็กอยู่ไหนอ๋อเด็กน่าจะอยู่ห้องมั้งครับ เด็กยังไม่มา happy birthday ผมเลยเนี่ย หรือว่า hap ไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันนี้ยุ่งมากเลยทาสีบ้านนะครับทุกคนวันเกิดตัวเองก็ทาสีบ้าน ทักทาก เด็กมาเหรอ แก่ขึ้นอีกปีแล้ว <laughs> ยังไม่แก่ครับ21ครับกำลังหนุ่ม ตัวเต็มวัยไงครับ หนุ่มๆอย่างเงี้ยหนุ่มๆตัวเต็มวัย
ไอ้อ้วนกลับบ้านใหม่เลยนะ รู้สึกว่ากระดก
เอาพี่วินมาออกโหพี่วิน
ฟังปียี่ก็เลย
ต้องจ่ายค่าตัวไหมครับพี่วิน ถามก่อนต้องจ่ายค่าตัวไหมครับ ถ้าจ่ายก็ เบาๆหน่อยนะครับ ไม่มี <laughs> เงินกับช่วงนี้ขัดสนนะครับผม <laughs> ตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่า ตามันจะหลุดออกมาอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ตามันจะหลุดออกมาอยู่แล้ว
อ้วน
วันนี้มาว่าจะไม่มานานนะเนี่ยว่าจะ ให้10 นาที ก็ไปแล้ว ยิงก็ยิง
ทีนี้กระดาษเนาะ
ทีนี้เราไอ้ดูข้างบน
หน้ามันไม่เล่นด้วยเลยทุกคน ดูดิ
ไปไหนเลยนี่
หน้ามันแบบ เบื่อ
อ๋อ
ทำไมหนูดูเบื่อจังเลยฮะ ฮะ มีความสุขมากๆนะ Happy Birthday อ๋อขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับ Happy Birthday ขอบคุณครับผม
ช่วงนั้นหนูไม่ค่อยไอ้นั่น
ทำยังไงครับทำให้หายถึงเดี๋ยว
ไม่หาย
ก็ช่วงนี้นะครับใครว่างไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเข้าไปดู YouTube ผมได้นะครับ What the Fang ครับผมนี่ <laughs> ขายของสักหน่อย
เลยจะแสนวิวแล้ว
ฝากไปแบบกดติดตามให้มันถึงแสนวิวเลยนะครับแสน sub นะครับผมไม่ใช่แสนวิวแสน sub นะครับตอนนี้ก็ 70,000 แล้วนะครับทุกคนฝากด้วยครับ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผม เฮ้ยแม่โทรมา ฟังเสียงแม่ไหมทุกคน ฮัลโหล
เฮ็ดยังอยู่
ฮะ ไลฟ์สดอยู่
เฮ็ดยังอยู่
ไลฟ์สดอยู่ในไอจี
โอ้ไลฟ์สด
เออ
เอาแล้วมันมาทราบแม่เฮ็ดจะเด็ก
ฮะ เพลงโอ้โห
มาลบละ
ทราบอีกเครื่องหนึ่งไลฟ์
บอก
อืม <laughs> เนี่ย
เออ
เพลงเปิ้ลลำโพงอยู่เนี่ยแม่ทักทายแฟนคลับดิ สวัสดี
เอาทำนั้นเท่านี้นะ
สวัสดีเร็วเดี๋ยว
สวัสดีสวัสดีแฟนคลับ สวัสดีจ้า
<laughs> ทุกคนได้ยินปะ เออโหห้าหรอคนนี้นะ
เออเดี๋ยว
เออเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา โทรมาถูกเวลาซะด้วยนะทุกคน ขอกำลัง ใจเรียนออนไลน์หน่อยสู้ๆนะครับผมใครที่เรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับหวังว่าผม สำหรับผมนะผมว่า นะสู้ๆไม่รู้จะพูดอะไรทั้งนั้น ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตเลวร้ายแบบนี้ไปด้วยกันนะครับผม สำเนียงภาษาเลยนี่ไงพูดไปเมื่อกี้ไงคุยกับแม่ไปหรือว่าเข้ามาไม่ทัน
เออ
ทูคิวโอขอบคุณครับ
ไปได้ยัง
นะ
ไปได้ยัง
จะไปไหนลูกมานี่
ไปก็รู้เลย คุยไปใช้ก็บอกว่าเนี่ย
แม่เว้าเลยแล้วแต่ฮัก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่เอเอาเรื่องนี้นะ
ไม่เป็นไรเขาจะสันโดษ
ไหนฮะเจเจกับเอเจ
เออใช่ใช่เขาชินนั่ง
เขานั่งของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว
คนหนึ่งที่ให้พี่แฟงเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดเลยครับเป็นคนจังหวัดเลยครับ
ชอบไปไหมเราจังหวัดเลยอ่ะ
ไม่ไปแล้วครับไปมาแล้วครับ
<laughs>
ไม่ไปแล้วครับเลยอ่ะไม่ชอบเลยเลยใช่ไหมเอง
น้องหมาชื่ออะไรคะชื่อซิกาเลตครับชื่อน้องซิกาเลต แต่น้องมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่เนี่ย มันจะ ไม่ให้ความร่วมมือ หน้ามันแบบ คือ เมื่อวานผมอาบน้ำให้เว้ย
พี่กายบอกว่าเสื้อบางตัวไปขาย
พออาบน้ำเสร็จปุ๊บมันวิ่งออกไปข้างนอกทุกคน
พี่กายก็บอกว่ามันเกี่ยวอะไรกับเสื้อด้วยวะ
ใช่ไหมไอตัวแสบแล้วคือเมื่อวานเนี่ยมันฝนตกด้วยพอมันวิ่งออกไปข้างนอกปุ๊บ
พี่กายว่า เกี่ยวอะไรกับเสื้อด้วยวะ
มันไปเหยียบน้ำข้างนอกอ่ะโอ้โห
เสื้ออะไร
เสื้อสีน้ำตาลอ่ะ
คือต้อง ทำไงทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าไง
แต่ไปขายหลายรอบแล้ว อาจารย์บอกว่าเสื้อเกี่ยวกับปิ่น
ที่บ้านมีกี่ตัวมีน้องตัวเดียวครับ เดี๋ยว
ไม่ได้
ต่อไปอาจจะ มีเพิ่ม เดี๋ยวขอแบบ
อันนี้ชอบไม่เอา
คือตอนนี้ของที่บ้านผมมันเยอะมากเลยทุกคน มัน
ไม่มีเสื้ออยู่
อยากให้มีแบบสนามหญ้าบ้านอย่างเงี้ยน้องจะได้วิ่งเล่นบ้าง
คนเต็ม การบอกไม่มีเสื้อ
คือถ้าบ้านแบบอย่างเงี้ยมันหลังเล็กไป
เสื้อผ้าตัวเองใส่
แค่เสื้อ
นะครับ ก็ว่าจะในอนาคตอาจจะมีเพิ่มมาอีกตัว
เหมือนเมื่อก่อนเด็ก
ครับผม
ใส่ได้ใส่ได้ต้องใส่
ได้รองเท้ามาสองคู่
ออกกำลังใจทำการบ้านด่วนสู้ๆครับ สู้ๆนะครับ ตั้งใจทำการบ้านนะครับ วันเกิดของผมก็
200
หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมวันนี้
วันเด็กนะเด็กไหม
สู้ไปด้วยกัน
แต่บอกว่าก่อนตอนเด็กอ้วนเนาะพอตอนนี้เราเริ่มผอม
บอกถ้าไม่ก็เอาชีมาที่บ้าน
น้องมี IG ไหมคะ หมามี IG ไหมมีครับ น้องชื่อว่า
เขาทำงานเว้ยอ้วน
Cigarette นะครับ CIGA
แต่เขาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าต้องไว้ไล่
GGA อันนี้
ค่ะ
หลายคน
ไม่รู้อะเดี๋ยวผม พิมพ์ไว้ให้แล้วกันนะครับทุกคนผมพิมพ์ไว้ให้ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
แล้วตัวเองเอาลูกอยู่ไหมไม่อยู่
ซิ
อยู่มันไม่อยู่
อยู่ตายอะ ลูกเล่นกับตัวเองอะ
นี่ Cigarette
พ่อไม่
เอ้า
นี่ครับทุกคน
ครับ เช้าแค่ไปส่งโรงเรียนเนี่ย
Cigarette แต่ไม่มี S นะครับ ผมเติม S เฉยๆ <laughs> รีวิวเด็กค่ะ โอ้เด็กไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วอะคือมันเจอกันบ่อยเกินแบบ อะไรดีวะ ที่ทุกคนยังไม่รู้ เด็กเลี้ยงงูนะครับ เดี๋ยววันเกิดเด็กที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะพาเด็กไปซื้องูนะครับผมเดี๋ยว ลง YouTube ด้วยนะครับ ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรยากมากเลย เพราะว่าจะออกไปไหนก็ออกไม่ได้นะครับ
เป็นไฟของเล่นอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในกล่องตรงนั้น
รอดู
ไม่ต้องกังวลนะคะใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวกลับไปแล้วค่ะ
อยากซื้อตัวสูง สูงกว่าลูกสาวอีก แล้วหลานฉันเราไปกินไอ้นี่มา
ที่ไปต้อง
ก็ยากเขา
ไปไหม
ก็ยากเขา
ทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ขอถามอะไรหน่อย ถ้าผมแบบทำอาหารลง YouTube เนี่ยจะมีคนดูไหม อายุ21 ปีครับเนี่ยเสื้อ ซื้อได้นะครับทาง ที่ เพจแฟนเพจ Frank Family นะครับผม สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แฟรงค์ขอบคุณครับ ไว้เจอกันทุกคนเดี๋ยวผมมาไลฟ์อีกทีก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ดู YouTube ไปดู YouTube
<laughs> เดี๋ยวไปถ้าคิดถึงผมก็ไปดูใน YouTube ได้นะครับผมทุกคนบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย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 
ดูในอันดับสาม